เจนนี่กล่าวเผยความลับในเรื่อง อั้มผู้มีอายุเท่าแม่และการตกลงสัญญาปรับปรุงสินค้า หนึ่งร้อย ล้านบาทสำหรับ Overclaim หลังจากเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างในวงการไลฟ์สดขายของที่สร้างความสั่นสะเทือนทั่วประเทศดาราและแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ได้เปิดใจเผย plan การปรับปรุงธุรกิจของเธอในรายการ คุยแซบโชว์ โดยเปิดเผยถึงความสำเร็จที่มาพร้อมกับความเครียดและกระแสมหาศาล เจนนี่กล่าวว่าเมื่อได้รับรางวัล TOP PCU จากยอดคนดูสูงสุด หนึ่งจุดสอง ล้านคน ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต เพราะภาระงานทำให้นอนไม่หลับ ซึ่งเธอก็ตั้งใจทำให้สำเร็จและขอบคุณทุกคนที่ร่วมสร้างความสำเร็จนี้พร้อมกับขอบคุณพี่อั้มที่ให้เกียรติมาเป็นแรงกระตุ้นใจให้กับเจนนี่ และเธอยังยืนยันว่าจะตอบแทนพี่อั้มในอนาคต ในวันนั้นเจนนี่ได้ร่วมไลฟ์กับพี่อั้มและรู้สึกเหมือนกับการอยู่ในความฝันเธอกล่าวว่าพี่อั้มอายุเท่าแม่แต่ยังคงสวยและหน้าเด็ก ซึ่งเธอต้องการให้ทุกคนเป็นตัวเองและมีความสุข ถึงแม้ว่าบางคำพูดอาจทำให้บางคนรู้สึกไม่สบายใจ แต่เธอยืนยันว่าจะไม่ทำให้พี่อั้มรู้สึกไม่สบายใจ เจนนี่กล่าวถึงความรู้สึกเมื่อได้ร่วมงานกับพี่โดมในเวอร์ชั่นชุดขาว ซึ่งเธอก็ตั้งใจทำธุรกิจและมีความสำเร็จทำให้เธอต้องการตอบแทนพี่โดมด้วยการทำบุญ ซึ่งเธอได้มอบเงินให้กับการก่อสร้างรถพยาบาลและช่วยเหลือในส่วนของออฟไลน์และยังมอบเงินให้กับพี่บุ๋มเพื่อช่วยเหลือในส่วนของการตลาด เจนนี่กล่าวถึงการโทรศัพท์จากออยและสคบเธอมองว่าเป็นเรื่องดีที่จะได้เข้าไปพูดคุยและเพิ่มความรู้ ซึ่งเธอไม่ได้เรียนจบในสายนี้ แต่เธอกล่าวว่าจะปรับปรุงสินค้าให้มีอยและต้องการให้แต่ละแบรนด์ลงนามในเอกสารที่มีกฎหมายหากมีสารสกัดที่เป็นอันตรายจะปรับปรุงสินค้าให้ดีขึ้น หนึ่งร้อย ล้านบาท เจนนี่กล่าวถึงการโปรโมทของแฟนคลับที่ไม่ใช้ชื่อศิลปินที่จะมาโปรโมท ซึ่งเธอกล่าวว่าเป็นส่วนตัวของเธอพี่เมย์วาสนาช่วยดีนแบมแบมดีนแจ็คสันและพี่เมย์กล่าวว่าจะลองปรึกษาดูว่าจะเป็นไปได้หรือไม่แต่สุดท้ายก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย ซึ่งเจนนี่กล่าวว่าจะปรับตัวในอนาคต และขอให้ทุกคนช่วย save ในเรื่องของการต่อยอดที่อาจทำให้เกิดความเสียหายให้กับแบรนด์ที่รออยู่ในคิวถัดไป เจนนี่ยังกล่าวถึงคลิปที่อินฟลูเอนเซอร์ทำออกมาและได้รับการยกเลิกกว่า เจ็ดพัน ออเดอร์ ซึ่งเธอกล่าวว่าเป็นการดึงดราม่าและ engagement ถ้าใครดูคลิปไม่จบหรือดูแค่พาดหัวก็จะทำให้เจนนี่ได้รับการวิจารณ์ ซึ่งเธอกล่าวว่าถ้าดูรายละเอียดจริงๆจะเห็นว่ามีการยกเลิกเพียง เจ็ดพัน ออเดอร์ แต่ยังมีอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขายได้ และเจนนี่กล่าวว่าอยากให้ทุกคนช่วย save ในเรื่องนี้